มันไม่ได้ใส่อย่างนี้
ส่วน
มันใส่อันนี้ข้างหน้า ข้างหน้า อันนี้อยู่ข้างหน้า เออ อันนี้อยู่ข้างหน้า นี่แล้วก็ใส่มาอย่างนี้ อย่างนี้ ไปดูได้ที่มาเลเซีย
พี่ ป้ายมันอยู่ตรงนี้
อ้าวมันจะมาใส่อย่างนั้นนะ
คนนี้อะไรใส่ผูกใต้ราวนมอ่ะ
อ้าวเราใส่อย่างนี้เหรอ
เออ แต่ว่า อีรอบแต่เหมือนในวิดีโอพี่ ใส่ใส่ ใส่ก่อนก็พี่ใส่ผิดจ้าคนเขาก็ไม่มั่นใจแล้ว
ถูกแล้ว
เนี่ยเออ
เอ้าเขาใส่อย่างนี้
เนี่ย เออ
เอ้า
เนี่ยแล้วก็ผูกหลังนี่เพราะมันดึงขึงกันไปหมด นี่อาหันหลังข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ
กูใส่ข้างหลังไปข้างหน้า
ยายมะเขือยายมะเขือใส่ยังไงเอามายายมะเขือที่ใส่ในคลิปมาเลเซียนะคะเดี๋ยวทุกคนดูนะคะ
มึง ไปดูใน YouTube ได้คลิปมาเลเซีย